มันมีความหมายว่าก่อน 9 ขวบ เราต้องทำอะไรบางอย่างกับเด็กๆ ใน 9 ปีแรกเนี่ยสิ่งที่ควรทำที่สุด ขั้นที่ 1 สร้างแม่ที่มีอยู่จริง ขั้นที่ 2 คือสร้างสายสัมพันธ์กับแม่ แล้วขั้นที่ 3 คือสร้างตัวตน 3 ขั้นตอนแรกนี้สร้างในเวลา 3 ปีแรกเท่านั้นเอง 3 ขวบปีแรกเร็วมาก
ขั้นที่ 4 คือการสร้าง self esteem หรือความมั่นใจว่าตนเองสามารถทำอะไรได้
Self esteem เป็นพลังงานของจิตใจที่พาเด็กคือ self ตัวตนที่ 3 ขวบไปสู่อนาคต อันไกลโพ้น ถามว่า self esteem มาจากอะไร ไม่ได้มาจากการเรียนแล้วตัดเกรด มาจากการเล่น ที่พวกเราไม่รู้อีกข้อหนึ่งคือ นิ้วมือมาก่อนสมอง ความหมายก็คือเด็กที่ใช้ 10 นิ้วมากกว่า พัฒนาการทางสมองดีกว่า การเล่น 10 นิ้วนั้นเพื่อสร้างสมองทั้ง 10 ส่วน กิจกรรมอะไรอีกที่ใช้นิ้วทั้ง 10คำตอบคือทำงาน แต่จะเห็นว่าการทำงานไม่เหมือนการเล่น ตรงที่ 1มันยาก 2มันไม่สนุก 3มันน่าเบื่อ จะทำแบบนี้ได้เด็กจะต้องมีความสามารถในการควบคุมตัวเองก็คือ self control
บันไดขั้นที่ 5 คือก้าวแรกของการสร้างทักษะขั้นสูงให้กับสมอง
การควบคุมตัวเองเราก็แจงเป็น 3 step ความสามารถที่จะตั้งใจมั่น ไม่วอกแวก แล้วก็อดเปรี้ยวไว้กินหวาน แล้วก็ควบคุมตนเองจนกว่างานจะเสร็จ อันนี้เป็นเรื่องของวงจรประสาท ไม่ใช่เรื่องของนิสัย EF คืออะไร EF คือความสามารถที่จะควบคุมตนเองกำหนดเป้าหมาย แล้วก็เดินทางไปสู่เป้าหมาย โดยการฝ่าฟันอุปสรรคนานาจนกว่าจะถึงเป้าหมาย นี่คือ EF คำนิยามนี้ง่ายมาก ปีนต้นไม้ EF ล้วนๆเล่นเสรีในสนาม ไฮไลท์คือว่าเด็กจะต้องกำหนดเป้าหมายของการเล่น เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือ EF EF คือความสามารถในการกำหนดเป้าหมายในอนาคตอันไกลโพ้นของชีวิต แล้วเดินทางผ่านอุปสรรคไปจนถึงเป้าหมาย
บันไดขั้นที่ 6 คือ EF
จากควบคุมตัวเองเรามาสู่ EF เต็มรูปแบบ ซึ่งประกอบด้วย 3 ส่วน 1. ความสามารถที่จะควบคุมตนเอง 2. การบริหารความจำใช้งาน แล้วก็ 3. การคิดยืดหยุ่น การคิดวิเคราะห์หรือคิดยืดหยุ่นเราไม่ควรแปลลึกซึ้งของง่ายมาก เหมือนเล่นบล็อกไม้ คุณแค่เปลี่ยนมุมมองเรื่องก็เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนแผน เปลี่ยนวิธีการ จะเห็นว่าโดยไม่ต้องทำอะไร เด็กเล่นบล็อกไม้ไปเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็สามารถเปลี่ยนมุมมองต่อรูปธรรม คือสิ่งที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า เป็นนามธรรม ความจำใช้งานคือความจำพร้อมใช้ ความจำใช้งานเป็นประเด็นเรื่องความเร็ว เพื่อนกำลังยื่นยาบ้าให้ ความจำใช้งานจะต้องพุ่งมาที่สมองส่วนหน้าคือ prefrontal cortex ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของ EF เร็วพอที่จะปฏิเสธความยั่วยวนที่เพื่อนทำให้ เพศสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ความเร็วขึ้นกับอะไร ความเร็วขึ้นกับ 1 pruning การตัดแต่ง สมองที่ตัดแต่งเรียบร้อยจัดระเบียบได้ดีกว่า ความเร็วของการส่งสัญญาณประสาทก็จะเร็วกว่า 2 ขึ้นกับการเติมสารไมอิลินลงบนเส้นประสาท เส้นประสาทที่มีสารไมอิลินมากกว่า ก็จะทำส่งสัญญาณประสาทได้เร็วกว่า เร็วกว่าเยอะเป็นพันเท่า สารไมอิลินมาจากไหน 1 เล่น 2 ทำงาน ก็คือการใช้ 10 นิ้ว แต่ประเทศไทยทำอะไร เอาเข้าไปเรียนหนังสือหมด 4 ปี เด็กเอาแต่เรียนจะมีเวลาเล่น 8 อย่างที่ไหนนะครับ นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังทำลาย self-esteem และ EF ซ้ำ การ pruning สมองกำลังจะใกล้เข้ามาเต็มแก่แล้ว เราเสียเวลาเรียนไปอีก 5 ปี แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดนั้นมาเล่น